It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend
คลิปนี้นะคะ คอศิลปะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าติ๊กจะพาเพื่อนๆมาที่ตรงนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าวินวูดฟลอริดาค่ะ
Just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over.
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่เขามีงานศิลปะ paint ตามฝาผนังเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูรอบๆนะคะ ว่าวินวูดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆ ควรจะมาถึงเร็วกว่านี้นะคะ วันนี้ก็คือเรามาถึงที่เนี่ย ช้าเกินไปก็บรรยากาศเริ่มมืดๆหน่อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะมองเห็นภาพยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะคะ เราออกมาช้าไปหน่อยตอนนี้ก็เกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังพอมีแสงไฟอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบรรยากาศแถวๆวินวูดมีอะไรบ้างนะคะ
Oh, baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground.
สถานที่ต่างๆก็จะเป็นการ paint ที่ผนังนะคะ ก็คือ ตามตึกต่างๆนะเขาก็จะมีงานศิลปะอย่างนี้เลยนะคะ paint เต็มเราสามารถเดินรอบๆได้เลย แล้วก็มันจะมีเป็น shop ต่างๆนะคะ ขายของเป็นร้านอาหาร เป็น coffee shop แล้วก็เป็นบาร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ พอดีว่าวันนี้ติ๊กไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้มือถือไม้ธรรมดาไม่ใช่เป็นไม้เซลฟี่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไม้กันสั่นเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ตรงที่เป็น WynwoodWalls นะคะ ตรงที่มีภาพที่จิตรกรเขา paint สวยๆนะคะ ที่ลงในอินเทอร์เน็ตเยอะๆเนาะที่คนเขานิยมไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวติ๊กพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
สรุปว่าเข้าไปดูตรงที่เป็นแกลเลอรี่ไม่ทันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เช็คเวลาก็คือเขาปิดตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ เรามาถึงที่นี่6 โมงกว่าจะทุ่มนึงแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> รู้สึกทริปนี้จะเป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของร้านรอบๆแถวนี้แล้วกัน แล้วก็พรุ่งนี้จะมาเก็บวิดีโอตรงที่เป็น WynwoodWalls ให้ดูแล้วกันนะคะ
I gotta know, and if I let you go,
ตอนนี้ก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานมาแล้วมันปิดเนาะแล้ววันนี้มาถึงก็จริง ๆ ที่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ แล้วก็ถึง 6 โมงครึ่ง เมื่อวานมาถึงเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้มาถึงประมาณเที่ยงนะคะ ก็ทัน แล้วก็มาถึงมันต้องซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีตั๋วกัน ตอนนี้ก็เลยกำลังซื้อตั๋วออนไลน์กันอยู่ ก็สำหรับ ticket ที่จะเข้าไปสำหรับ คนปกติธรรมดา 10 เหรียญนะคะ ประมาณ 300 บาทเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นนักเรียนก็ 5 เหรียญนะคะ แล้วก็ เราก็เอาแค่นี้แหละคนธรรมดา 10 เหรียญ เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วออนไลน์แล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ตอนนี้มาถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะต้องกลับกันแล้วก็เลยต้อง carry ของมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อตั๋วกัน แล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ วันนี้คือร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็ มาเดินกันแบบว่าลากกระเป๋าเดินทางพะรุงพะรังกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราจะรอไปขึ้นเครื่องกลับกันนะคะ ก็ มันมีเวลาอีกหลายชั่วโมง ก็เลยแวะมาถ่ายวิดีโอที่วินวูดวอลนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมาแล้วก็มาไม่ทันเขาปิดก่อนเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ถึงละทางเข้า
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed.
เข้ามาด้านในก็จะเป็นเหมือนเขาเพ้นตามกำแพงต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นโบกี้ต่างๆ ให้เราเข้าไปด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาลองเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta, oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? I gotta know, I gotta know. And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta, oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know.
ก็ถือว่าที่นี่ก็มีแค่นี้นะคะ เท่าที่ดูก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ แต่ว่าก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะๆสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะ ก็เข้ามาดูแล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ที่พามาดูที่ WynwoodWalls เนาะก็ได้บรรยากาศตามที่เห็นเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมวิดีโอของติ๊กนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free.